สวัสดีครับอยู่กับผมช่องแสบเนื้อผ้าสามสามนะครับ เดี๋ยวก็จะแห่ผ้าป่าแล้วผมอันนี้เป็น EP ที่2นะครับ ก็ถึงศรีสะเกษแล้วนะครับ ผมเสียงอาจจะดังหน่อยครับ เดี๋ยวจะนำผ้าป่าไปวัดบ้านกันจานนะครับผม ที่ รวบรวมสมาชิกแล้วก็มาร่วมทำกันนะครับ สร้างเมรุครับ นี่ครับก็เป็น EP ที่2นะครับผม เดี๋ยวจะนำผ้าป่าไปวัด ก็กำลังเตรียมตัวอยู่ครับผม ก็เดี๋ยว EP ที่2ก็เดี๋ยวจบเพียงนี้ก่อนนะครับผม มาทำบุญครับที่ศรีสะเกษนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องแสบเนินพาสามสามผมคลิปนี้ก็ เดี๋ยวจบเพียงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ